สบายดีป้าลุงสบายดีบ่สุขทุกคนสมองสบอนพอๆกับสองของบ่าวต้าคือเก่า <coughs> เกี่ยวข้าวรอบแรง
สบายดีพี่น้อง
เลย เกี่ยวข้าวรอบแรง
เกี่ยวเขารอบแรงพี่น้องเอ้ยยาวยาวทีมงานมาซอยมื้อนี้
แต่แต่ว่า ลุยตม
ลุยตมพี่น้องเอ้ยสมซื้อร่องน้ำน้องมอสว่าปีหน้าที่ซื้อไม่ร่องแห้งว่าจะจากสิบ่มีน้ำ
<laughs>
<laughs> ก็ได้เกี่ยวเลยนะ
แมน สิให้น้องมอสบ่ลงต้มเนาะให้เพิ่นเป็นตะกล้องให้
สบายดีปะลุง
ถ้าน้องสะใภ้แต่ละเมาอย่างใหญ่อ๋อเธอบ่ได้อยากโทรให้ป้ามิดมา เกี่ยวซอยหั่นนะ
อืมสบายดีปะลุงน้องมาเป็นตากล้องให้ปะลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุงครับ
บ่ทราบปะลุงเอ้ยเบาเวียดแล้วนะ
ลุยต้มเลย
เพิ่นใส่หมวกตัวนี้คือเวียดปะลุงเอ้ย
ใส่แต่ย่าให้เบาเวียดบ่นะ
แม่น
ฮะพี่เจ้าลงเถิงแล้วบ่
ลุงตะเฮงแล้วได้ได้เป็นให้
ไม่ไม่หายเลย
แม่น
ไปไปเวียกยังได้นะ
ใครแต่หลายคนปะลุงเอ้ยตอนตอนแรงหลายคนอยู่ปะลุง ก็เลยแล้วไว้ว่าซั่นมื้อเช้านี่สามชั่วโมงให้ปะลุงเอ้ยมันให้ซั่นนี้นะ
คนมาเพิ่มพี่น้อง หนึ่งอ๋อผู้และสองเด็กเขาก็นั่งพักผ่อนอยู่ครับพี่น้อง
อืม นั่งเฝ้าตึกน้ำเพิ่นว่า
กำลังพักผ่อนอยู่ตอนนี้ มาพักอยู่ห่มที่ห้ามไปคอกงัวพุ่น
<laughs> ตากแดดปะลุงเอ้ย
มันแดดพี่กระทั่งกับมาห่มพี่นั่นละสาวพี่เร็ว
บ่ไปตาพักผ่อนย้อนเพิ่นปะลุงเอ้ยเพิ่นตากแดด ผักฮ้อนกันนะบ่ผักเย็นดอกปะลุงผักฮ้อน
มาห่มคุณน้ำละสาวพี่
อืมไปพาน้องเยี่ยมปะลุงเอ้ย เมื่อคืนนี้นอนดึกเมื่อยอยู่บ่น้องเยี่ยม อืมยิ้มลุงเอ้ยคืนเบิดคืนว่าซั่นเมื่อยบ่ น้องเยี่ยมว่าเมื่อยลุงเอ้ยก็ต้องมาถามบางบางได้เนี่ยลุงเอ้ยบ่มีเมื่อยน้องเยี่ยมว่า บ้านนี้เมื่อยน้องเยี่ยมว่า ปลาตัวบ่าวควัน
น้องที่ไหนพี่เองยังจะมาเรียกน้องน้อง
อ้าวพี่บ่นี่นั่น
บุขึ้นน้ำกันนะ โอ้แล้ว
เออ
แถวนี้นะ
แม่
เดี๋ยวไป
แม่น้องมินนี่บ่ลุงเอ้ย
โอ้ย
เมื่อยมาซอยเพิ่น
บ่บ่บ่
บ่าวควันคือเป็นหยังมือบ่าวมือนี่นะบ่าวควัน เป็นหยังมือนี่นะ เป็นหยังมือนี่คือบ่ว่าโอ้
อ่าเขาจะเกี่ยวแล้วเนี่ย
อืมเกี่ยวข้าวเพิ่นนะ
พ้นตัวนั้นโอ้ยบ่อยอึดโลด เนี่ยไม่ใช่ปัญหา มันก็มีแต่ลอง เออมีแต่นี่แหละ ขายนี่กับขายลุงนี่แหละ
อืมจะเพิ่นจะเพิ่นว่าหยังกันบ่ลุงเอ้ย
กับขายเทิงอีกขายเทิงกับ
โอ้เย็นขนาดบ่ลุงเอ้ย
ทุกหน่อยนึงขายเทิงมันทุกครึ่งนึงกับโบราณเนาะขายหน่อยๆนึงนะ
มื้อนี่น้องแย่สิไปไสนี่นะ
จักสิไปใส่อื่น
อืม เราไปหาเห็ด
เกี่ยวแล้วนี่
เห็ดก็ออกเลยช่วงนี้นะ เห็ด เว้ยบ่เว้าดีกว่าบ่าวตาหยึกหัวใส่ละลุงเอ้ยบ่เว้าดอกซะ เฮ็ดก็ออกบ่ลุงเอ้ยคุมื้อนี้เฮ็ดห้วยออกบ่ลุงบ่ได้ไปหาลายมือแล้วว่าจักลองไปหาเบิ่งแต่ดึกๆพุ่นเพิ่นว่า ว่าสิไปล้มสาวอยู่เยือนบ่าวต้าว่าซั่น
เดี๋ยวจัดให้
ว้ายก็แจ๋วคำถามมาบ่ได้ซะเนาะจิตท้องว่าซั่น
สองเสีย มาไก่เงื่อนเดียวไปห้องหมอ ต้องรู้
ท้องร่วงไปคือลากม่วงอันนี้ก็ไม่เอา
กินมะขามลาย
เมื่อได้อดก่อนลูกเอ้ยเพราะว่าเบิ่งเพิ่นก้อยแจ่วน่วยๆเบิ่งคือสิหวาน น้องมอดก็เลยอดไว้ซะ
เก้าคือหมักและผมไม่เอาไปก่อยให้
เพราะว่าใส่น้ำตาล
บริวารนะเนาะ หวาน ตามมาตาก็ได้
เขากินวังไดนั่น กินแล้วก็ลงมา
หวานตรงนี้มันนี้หมดเอ้ยเงียบประแดก
<laughs>
เข้มล้วน
โอ้เข้มเพิ่นว่า
นี่จะเกลือเอาค่ะ
ปะต้าเมื่อกี้นี่มาแต่ไสเกาะ
มาแต่บ้านพ่อตา
แม่นบ่
เมื่อเล่นวัง วังลุงเสียนะก่อนบ่ได้เมื่อก็เลย
หลังจากรู้เสียเราบริเมื่อลำ
เออ
เมื่อลุงเสียก็ยังบ่ได้เมื่อเลย
เดี๋ยวจะบริเมื่อวะ
บ่ข้ามห้วยบ่บ่ต้ามื้อนี้
เมื่อ อยู่น้ำหนูน้อยปฏิ
บ่ต้าบ่ข้ามห้วยบ่มื้อนี้
สาม
ข้ามบ่
สองหัวไอ้หุ่น
สองห้วยเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
ลัดลัดเยอะ ลัดลงไปดิ
<laughs>
เห็นอยู่บ่สาวอันเถียงสาวเสือทีมพูนะ
เฮ้
เห็นอยู่บ่เถียงเรา เนี่ยทางที่จะไปนะ
อะไรผ่านวัตถุเสียงแนมเบิ่งทุกเสียง
ว้าแต่ว่าตาวันเนี้ยมึงถูกเที่ยงว่าซั่น
เห็นแล้วผู้เจ้าอยู่บ้านเนี่ย
โอ้ย
ขามาได้ชาวบริเลี้ยวบ่
หืม
อ้าว
อ๋อเสียใจบ่ไก่เลย
เพื่อนลังนั่นนะ
ฮะ
แงกแงกของเฮียนนะ
เออ
แงกแงกเด้ ว่าลูกว่าแงกแงกเขาเฮียนเพิ่นว่า
สาวน่ะ จังที่
จางสิ
เออ
เย้
กูไปน้ำบอกแกสี่
เออผู้ไปนำอยู่ปู้เลยลุงเอ้ยบ่าวลุง
เบิดเท่านั้นแล้วเนาะ
ขนาดเป็นน้ำมดนั่งอยู่นั่นก็ยังโอ้ยฮ้อนแดดได้ปะลุง
ฮะ
อืมตบบอกเกาหลีคุยผู้ปะลุงเอ้ย หลายคนอยู่ปะลุงตอนแรง ลงหล่องลงหล่องแห้งลุงเอ้ยบ่แม่นหล่องน้ำคันเอิ้นหล่องน้ำมันสิมีน้ำปะลุงครับว่า
โอ้เฮาย่าน มักเรื่องงับเขาแล้วก็ห้อย
<laughs>
โอ้ไก่ทั้งงัวได้กิน
ปุ้ยแดดขนาดลุงเอ้ยไก่พร้อมมันนี่นะ
เออไก่อยู่
จนมุ้ยหันหมากเข้าปะลุงเอ้ยมองนี่นะ
มันก็บ่คือวังเช้านี่เนาะ
มุ้ยหันหมากเข้า
อืม
วังเช้านี่ลม
เสาลมคักเลย
ครึ้มแล้วก็ลม
อากาศดีฮะเช้านี่
เกี่ยวก็ เกี่ยวก็ถักเลย
เอาจัก เอ็ด
ลุยลุยน้องสะพ้าย
ลุยลุยเพิ่นว่าบ่ต้าบอกน้องสะใภ้ลุยลุย
บอกมาแรงเอ้ยเมื่อยแห้งว่าฟ้ามีอ้าวบันนันแล้ว
เฮ้ เมื่อวานนี่น้องเยี่ยมกินฮอดแห้งจนตัวพี่อ้ายน้องมดมาว่าซั่น ยอมรับได้ขนาดขนาดลูกยังยอมรับเป็นน้องสะใภ้อีแหละ
แม่นแล้ว
แต่ข่อยได้แต่ยอมรับเป็นหยังซะ
จังหวะเด้อ
อ่า จังหวะเด้อหรือบ่ตาว่าจังหวะเด้อลุงเอ้ย
เขาใหญ่เขาย่อมาพอดีไง โอ้ยหมดบ่ได้
โอ้ยก็ลุงเอ้ย
แผนสูงพี่น้องน้องมอสแผนสูง
แผนจู
เขาขางอ้ายเว้ย
ว่าซัน
เห็นไปน้ำผู้สาวเมื่อคืนนี่
พอได้มินี่ว่าน้ำมดแผนสูงว่าซั่น
เห็นเพิ่นไปน้ำผู้สาวกันเลยเออจังหวะ
มาละ
แม่น
ลุงแต่ที่อยากให้ให้อยู่
ไป แม่น
เป็นว่าน้ำมดแผนสูงอีพอได้มินี่ว่า
บ่พอใจนะมาชัด
เมื่อคืนนี่เพิ่นซ่อนผู้สาวไงเงาะ
แหม
ไปเวียนเทียนเห็นว่า
จะเห็นข่อยในไสน่ะ
แก้วาด
เจ้าวัดไส
น้องแปะ
ในว่าบ้านบ้านน้องแก้นี่นะคนนั่งแถวไหน
ฮะ
คนนั่งแถวนั้นน่ะ
คอยขี่รถสวนกันกับเจ้าต้องคอยเจือกเขาเด้
แม่นว่าข่อยคือบ่เห็นเจ้า
เราจะบ่เห็นคนนั้นน่ะ
แม่นบ่ผู้สาวคือหมู่นะ
ซ่อนหมูไปน้ำบ่
หมูและสอด <laughs> จะได้ว่าเจ้าเห็นข่อยแค่นั้นน่ะ
บ่บริษัทหมูได้หมูเสาะ
ซ่อน
โอ้ย ปลามอสเลย
<laughs> เจ้ามันว่าอยู่โป้ยเลย
เมื่อคืนนี่เป็นวันออกพรรษา
แม่นวัดหลวงภาษา
จูถูกก็ฉะนั้น
จูดบังผูบ่
จูเป็นบ้านน้องแท้นั่นแหละ บ้านอื่นนะพูด ย่านบริสุทธิ์
เจ้าก็ลงไปบ่
หาเบิ่งขึ้นสามปีพุ่น
ไม่
ฮะ
เจ้าก็เจ้าก็ลงไปบ่
บ่บ่ได้ไป
เจ้าเกียงคอยซะ
ฮะ
เจ้าเจ้าเกียงคอย เขาลอยเรือไพ่อยู่บ่
ไปมาบ้านน้องแต้
เขาลอยเรือไพ่อยู่บ่
ลอยในวัด
อืมลอยบ่ ลอยอยู่ในวัด
ไรเอ่อยังเขาเขาเห็นเรือไพ่เรือไพ่เห็นเลย
ไหลเงาไผ่ไหลเงาไผ่ บ่เป็นร้อยกระทงเด้
เห็นเรือไพ่
อ่า
ลอยกระทงมันกับผู้แหละตาที่ตรงนี้
อืม งวดไปอยู่ตรงนี้เมื่อคืนนี่บ่ไปไปบ่ทันว่าสิได้เวียนตอกเวียนเทียนนำเข้า ไปว่าเขาจูดต้องผูกกันเลยบ่ทัน นึกว่าเขาสิลอยเรือไพ่ ไปบ่เห็นอีช่าง
ไปเด้อโคใช่ไหม
ไปเด็กโพดแม่นไปเด็กโพด
ตอนไหลแค่ทุ่มนึงเอาเพิ่นไปสองทุ่มสาม
<laughs> มาน่ะเที่ยงคืน
เสียงขึ้นป้า
<laughs> ป้านี่มาน้องน้องแย่ยังบ่ทันนอนยังยังลมกันอยู่กับบ่าวมีดไปลงเอ้ย ขนาดน้องมดนอนก่อนยังบอกกันว่านอนฟันดีเด้อเพิ่นยังว่าอยู่โอ้ยน้องมดกะ
ได้ยิน เสียงเมื่อคืนอ้าสิเจ้าคุยกันเดี๋ยวนี้ก็ไปชัว
นี่นะถามว่าลูกนี่นะผู้ประทันนอนนอนแล้ว
เป็นไง
นะ
ยังยังฟังจะจบ
ยังยัง นั่งนั่งจะจบบ่ เออ
มื้อหน้าอัดคลิปเสียงมาฟังหน่อยเด้อ หลักฐานหลักฐาน
รักการ
น้องว่าจะแอบถ่ายคลิปให้ปะลุงมึงนะปะลุงเอ้ย
ไปได้มาลุง
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
เมื่อคืนนี่ไปไหน อย่างนี้น่ะน้องเห็นเครื่องเออเจ้าก็ซื้อที่ไหนได้ผมว่า
โอ้ ฟัน
อ่า
เออ
แม่นบ่น้องเยี่ยมโอ้น้องเยี่ยมสิบ่เกี่ยวเขาใกล้แล้วปะลุงเอ้ยกันนั่นน่ะนะ
อ่าจะดึงผมไร
โอ้ยอย่าว่ามาเกี่ยวเขาใกล้นะเพื่อนเนี่ยเนี่ยหมักว่าวลาย
อ่าน้องเยี่ยมบ่บ่เกี่ยวเขาใกล้ดอกเพิ่นว่า ผู้แดกขนาดลงไอ้หาลมก็ยังบ่เห็น
ก่อนให้น้องไผ่เกี่ยวเขาก่อน
<laughs>
อย่างนี้น่ะป้ามีเดี๋ยวสิโชคให้น้องใจชาวเยี่ยมกับพ่อชวนเพิ่นอยู่เฮือนน่ะนะ มันจะไปเฮียนเหรอ
วันหนูผู้เฒ่าผู้บ่าวถามว่าเอ้ยจะว่านั่นน้องมัดก็ลืมเลย น้องเยี่ยมบ่กล้าโทรไปว่าซั่นคันเขาบ่โทรมาก็บ่โทรกลับน้องเยี่ยมว่า
ตั้งกลุ่ม
แรกๆเพิ่นก็บ่เว้ากันดอกบ่รู้ไงน้องมัดโทรกลุ่มไปยังได้เว้ากัน
อ้ายขอกลุ่มได้เด้อ
เออมื้อแลงเดี๋ยวข่อยจัดให้ซะ
แบบนั้นแหละมันจะแก้ว
อยากฟังว่ะ
<laughs> โอ้ยน้องมัดหลัก
เยี่ยวเยี่ยวพิษหูซะ
แอบถ่ายคลิปดอก
พร้อมแรง เขายังหนกอยู่เนาะ
อยู่ใกล้น้องมดเลยเสียงที่เพิ่นเว้ากันเฮ้ยยาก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 เดี๋ยวบ่ลงเอ้ย น้องมดโลดผู้ผู้อยู่ข้างข้างข้างมุ้งโลดสีกมอนจะขาดสองหน่วยบ่ลงเอ้ย เฮ้ยยังบอกขึ้นเทต้องเยี่ยมบ่ลุงว่า
เอาผู้ว่าบ่ได้เคินเพิ่นผู้ฟังข้างนอกพี่เคินกว่าบัดนี้เอ้ย
<laughs> เออ
อ่ะ
แม่น
ขาดไปได้หน่วยผู้จ้ะ
<laughs> บ่แม่นนะบ่ลุง
ดีนะสิบ่สิบ่ดึงหอนมุกงั้นฉันน่ะยุ่งข่าวนะบ่ได้
<laughs>
ขอลาคลิปแล้วปะลุงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบาตาหน่อยเด้อ
ส่องลงเหยียบพร้อมเด้อปะลุง
ต้องไปน้ำ
ต้องบอลุงนั่นเด้อบอลุง
ชักก็ส่องค่ะ
ต้องไปน้ำ
ส่องน้องเงียบพร้อมมาลุง
ดอมัดเด้อซะ
น้องมดพร้อมมาลุง
เออซองน้ำมัดเด้อปะลุง พอกินน้ำลุงให้สบายดี